สวัสดีครับกลับมาพบกับจ้อหลังเกมกันอีกครั้งนะครับผมพูดถึงผลการแข่งขันกันมาบ่อยแล้วเหมือนกันนะครับตอนนี้มาจ้อในส่วนของสิ่งที่เป็นข่าวในช่วงนี้ที่มีการพูดถึงค่อนข้างเยอะนะครับนั่นก็คือเรื่องของกุนซือคาดว่าซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับจะมีข่าวผลัดเปลี่ยนใบของกุนซือจำนวนมากนะครับแล้วก็มีทีมสำคัญสำคัญทีเดียวนะครับที่เข้ามามีส่วนในตลาดรอบนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการชิงหากุนซือคนใหม่ๆแน่นอนครับสิ่งที่เราโฟกัสกันเยอะที่สุดของคนไทยก็คือศึกพรีเมียร์ลีกนะครับเราทราบแล้วนะครับว่าเจอร์เก้นคล็อปนะครับประกาศว่าจะอำลาทีมนะครับในสิ้นซีซั่นนี้นะครับก็มีการคาดเดาต่างๆนานานะครับกุนซือที่เป็นตัวเต็งก็จะมีอย่างชาบี้อลองโซนะครับยูเลียนนาเกลส์มันหนึ่งแม้แต่โรเบโตเดแชบี้มีชื่อของโทมัสแฟรงค์รูเบนอโมริมอะไรต่างๆเข้ามาพัวพันพอสมควรนะครับผม แล้วก็จริงๆก็มีพวกชื่อที่ถูกจับโยงนะครับที่ว่างงานอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น อันโตนิโอคอนเต้หรือว่าโชเซ่มูรินโญ่ด้วยนะครับแต่โอกาสที่จะเกิดขึ้นก็คงยากนะครับ อย่างไรก็ดีหลังจากเจอร์เก้นคล็อปประกาศไม่นานมันก็มี ทีมที่เริ่มมีข่าวตรงนั้นพอสมควรนะครับคนต่อไปก็คือชาบี้เอนันเดสนะครับตำนานของบาร์เซโลนาซึ่งผลงานในซีซั่นนี้ต้องยอมรับเลยว่าชาบี้ไม่สามารถยกระดับบาร์เซโลนาขึ้นไปท้าทายตำแหน่งแชมป์กับเรอัลมาดริดได้เท่าที่ควรนะครับผลงานภาพรวมก็ไม่ดีนะครับจนเจ้าตัวก็ออกมาประกาศชัดเจนว่าจะอยู่ถึงแค่สิ้นซีซั่นนี้เช่นเดิมเช่นกันเหมือนเช่นเจอร์เก้นคล็อปนะครับทำให้บาร์เซโลนา ก็ต้องหากุนซือใหม่เช่นกันมีชื่อของหลายกุนซือเข้ามาเกี่ยวข้องจนมีการระบุชื่อของเจอร์เก้นคล็อปล่าสุดด้วยนะครับถึงแม้ว่าเจอร์เก้นคล็อปจะบอกว่าจบซีซั่นนี้หลังจากที่เขาอำลาตำแหน่งจากลิเวอร์พูลเขาจะไปพักผ่อนก่อนนะครับอย่างน้อยๆก็1ปีอะไรก็ว่ากันไป นะครับหรือว่ามีชื่ออื่นๆด้วยเช่นโชเซ่มูรินโญ่อะไรเงี้ยที่มีข่าวว่าไปปรากฏตัวที่สนามบินบาร์เซโลนาอะไรเงี้ยวุ่นวายกันพอสมควรให้ตีข่าวกันไปซึ่งจะมีมูลมากน้อยแค่ไหนก็ต้องติดตามนะครับแล้วก็ล่าสุดกับผลงานที่ไม่ค่อยจะดีนะครับของมาริซิโอ โปเชติโน่กับเชลซีจนมีข่าวว่า เขาถูกปรับให้มาเป็นตัวเต็งที่จะโดนปลดคนต่อไปของกุนซือพรีเมียร์ลีกประมาณอันดับ2อันดับ3เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีอีกกระแสข่าวหนึ่งก็ตีข่าวว่าผมไม่สามารถปรับเขาออกในช่วงกลางซีซั่นได้เพราะว่าจะมีค่าชดเชยมหาศาลทีเดียวนะครับดังนั้นเชลซีอาจจะต้องใช้โปเชติโน่ไปก่อนจนจบซีซั่นนะครับแล้วก็ลองดูว่าจะเป็นแบบไหนแล้วก็มีคนตั้งคำถามกลับไปยังท็อดโบลี่ว่าไอแนวทางของการที่พยายามปั้นทีมแห่งอนาคตเนี่ยสะสมนักเตะดาวรุ่งเข้ามาจำนวนมากลงทุนไปจำนวนมากเนี่ยแล้วก่อนหน้านี้เคยบอกว่าจะมีความเชื่อมั่นในการที่จะไประยะยาวกับแกรมพอตเตอร์ด้วยสัญญากันถึง5ปีสุดท้ายก็มีปัญหาอีกพอเขาเนี้ยก็พูดในลักษณะเดิมกับโปเชติโน่นะครับแต่ปรากฏว่าผลงานมันยังไม่ได้ดีอย่างที่คาดเนาะโดยเชลซีตอนนี้ยังอยู่ในครึ่งล่างของตารางอยู่เลยนะฮะก็มีการตั้งคำถามอีกว่าอ้าวสุดท้ายไม่ได้ให้โอกาสเขาอย่างที่พูดกันเหรอในเมื่อนักเตะต่างๆมันก็คงต้องใช้เวลาปรับให้มันลงตัวมีหลายคนก็เพิ่งมาอยู่กับทีมได้แค่ประมาณสัก16เดือน18เดือน12เดือนอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ว่ากันไปพอเชลซีมีข่าวแบบนี้ไม่แปลกจะมีข่าวที่มีกุนซือมากมายมาพัวพันนะครับไม่ว่าจะเป็น มิเชลกุนซือของกิโรนาซึ่งกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในลาลิก้าหรือแม้กุนซือคนอื่นๆที่เคยมีข่าวด้วยกับทางลิเวอร์พูลกับบาร์เซโลนานี่แหละไม่ว่าจะเป็นศิษย์เก่าเดิมอย่างโจเซ่มูรินโญ่นะครับยูเลียนนาเกลส์มันนะครับหรือแม้จะเป็นการกลับมาของโทมัสทูเคิลเพราะว่าบาเยิร์นอาจจะอยากเปลี่ยนไปเป็นเจอร์เก้นคล็อปบ้างแหละพัวพันกันไปหมดเลยเนี่ยมันปะปนกันไปหมดแล้วยังมีทีมอื่นอีกซึ่งก่อนหน้านี้สถานการณ์มันก็ยังลูกผีลูกคนนะครับถึงแม้จะมีการต่อสัญญาไปแล้วอย่างเรอัลมาดริดซึ่งเคยมีข่าวว่าอันเชลอตติเนี่ยถูกบราซิลเนี่ยจ้องจะเอาไปเป็นกุนซือพอสมควรแต่สุดท้ายก็มีการปฏิเสธแล้วก็ต่อสัญญาไปแต่ก็มีข่าวว่าทางมาดริดเองก็ไม่ได้ปิดโอกาสที่จะเปลี่ยนกุนซือใหม่ถ้าอันเชลอตติอยากจะหาความท้าทายใหม่ๆหรืออยากจะพักผ่อนหลังจากที่คุมเรอัลมาดริดมามากกว่า1ครั้งแล้วนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จมากมายนอกจากนั้นยังมีทีมอื่นๆอีกนะที่ตอนนี้ผลงานมันอาจจะดีขึ้นแต่ว่ามันยังอยู่ในข่ายที่อาจจะสุ่มเสี่ยงในอนาคตไม่ว่าจะเป็นเอริกเทนฮากเองนะครับซึ่งกลับมาทำผลงานได้ดีแต่ก่อนหน้านี้เขาก็เป็นตัวเต็งที่จะโดนปลดหรือแม้แต่ทีมบางทีมซึ่งก่อนหน้านี้ผลงานก็ไม่ค่อยดีเช่นกันอย่างเอ็ดดี้ฮาวของนิวคาสเซิลซึ่งก็มีการคาดเดาว่านิวคาสเซิลอาจจะต้องการกุนซือที่มีประสบการณ์มากกว่านี้ในการทำให้ทีมไปถึงระดับถัดไปหลังจากที่ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกได้แค่ซีซั่นเดียวและซีซั่นนี้ก็โอกาสยากมากที่จะกลับไปเล่นพื้นที่ยุโรปอะไรประมาณนี้ครับวนเวียนกันอยู่แบบนี้หรือแม้แต่อันโตนิโอคอนเต้เองซึ่งกลับมามีข่าวกับทีมในกัลโช่เซเรียอาอีกแล้วนะครับโดยเฉพาะกับ AC มิลานที่ว่ากันว่าจะมีการเปลี่ยนกุนซือแบบนี้เป็นต้นนะครับก็ต้องมาติดตามกันต่อครับมันพัวพันวุ่นวายไปหมดเลยเป็นอีกอันหนึ่งที่ติดตามน่าจะสนุกไม่แพ้กับการซื้อขายนักเตะเลยทีเดียวนะครับหมดเวลาของจ้อหลังเกมแล้ววันนี้นะครับขอบคุณมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันที่สนับสนุนนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ